สวัสดีครับ พบกับพอดแคสต์รายการ Global Lab โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยเราจะเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายเดือนพฤษภาคม และก็ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายนเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็กลับมาปิดผสมนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลง 1.2% ระหว่างสัปดาห์นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 4,108.54 จุดนะครับ ก็นำลงโดยหุ้น Apple Tesla แล้วก็ Microsoft นะครับ จากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาอย่างแข็งแกร่ง รวมทั้งผลกระทบจากการลดขนาดสินทรัพย์ของเฟดหรือว่า QT รวมทั้งตัวเลขการจ้างงานสหรัฐเนี่ยที่ออกมาดี ก็จะเป็นโอกาสให้เฟดเนี่ยสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกในเดือนมิถุนายนนี้ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย Microsoft เองก็ยังให้ไกดแดนซ์ผลการดำเนินงานไตรมาสถัดไปว่าจะได้รับผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.86% มาปิดที่ระดับ 2182.13 จุดนะครับ หลังจากที่ทางการจีนเนี่ยก็มีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์มากขึ้นนะครับ โดยมีหุ้นนำตลาดเป็นเหมยชวน เทนเซ็น แล้วก็หลี่หนิงนะครับ แม้มีการขายหุ้นสถาบันการเงินอย่างธนาคารไชน่าคอนสตรักชั่นแล้วก็ ICBC ก็ตาม นับจากวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนการลดขนาดของสินทรัพย์ หรือที่เรียกว่า QT นะครับ ก็คือย่อมาจากคำว่า quantitative tightening นะครับ ของธนาคารนะครับที่มีมูลค่าสูงเกือบถึง 9 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หลังจากที่มีการเพิ่มขนาดของสินทรัพย์นะครับ หรือว่าเราเรียกว่า QE นะครับ หรือว่า quantitative easing นะครับ มานับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2020 นะครับ เพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐที่ขณะนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 นะครับ ถ้าหากท่านผู้ฟังยังจำได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเฟดก็ได้เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็ Mortgage Backed Security หรือว่าหลักทรัพย์ที่ได้รับกระแสเงินสดจากสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งในที่นี้จะขอเรียกว่า MBS นะครับ ซึ่งการซื้อสินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะครับ รวมทั้งเป็นการกดอัตราผลตอบแทนระยะยาวของพันธบัตรเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ ซึ่งเฟดนั้นเนี่ยก็มีการทยอยซื้อสินทรัพย์มาต่อเนื่องนะครับ จากเดิมที่มีมูลค่าเพียง 4.2 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นถึงเกือบ 8.9 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับจนถึงเดือนมีนาคมปี 2022 นะครับซึ่งเฟดก็ได้มีการยุติการซื้อสินทรัพย์ดังกล่าวแต่ก็ยังถือครองอยู่นะครับส่วนสินทรัพย์ตัวไหนเนี่ยที่ครบกำหนดก็จะนำเงินที่ได้ไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวใหม่ก็จนถึงวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเฟดก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนการลดขนาดของสินทรัพย์นะครับโดยจะปล่อยให้พันธบัตรรัฐบาลรวมมูลค่าถึง 30,000 ล้านเหรียญแล้วก็ MBS เนี่ยมูลค่า 17,500 ล้านเหรียญเนี่ยให้หมดอายุในแต่ละเดือนนะครับโดยที่ไม่มีการซื้อต่อนะครับและก็ในเดือนกันยายนนี้ที่จะถึงนี้เนี่ยเฟดก็จะลดขนาดของสินทรัพย์อีกเท่าตัวนะครับโดยมูลค่าพันธบัตรรัฐบาลที่จะลดลงในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 60,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วน MBS เนี่ยก็จะลดลงเป็นเดือนละ 3.5 หมื่นพันล้านเหรียญนะครับโดยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเฟดก็เคยมีการลดขนาดของสินทรัพย์มาแล้วช่วงหนึ่งนะครับระหว่างเดือนตุลาคมปี 2017 จนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2019 นะครับแต่ในรอบนี้เนี่ยขนาดของสินทรัพย์ที่ลดลงเนี่ยจะมีมูลค่ามากกว่าทั้งนี้นะครับนักวิเคราะห์ก็มีความเห็นที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันนะครับถึงผลกระทบจากการทำ QE หรือว่าการเพิ่มขนาดของสินทรัพย์นะครับรวมทั้งผลกระทบจากการทำ QT นะครับแต่นักวิเคราะห์หลายรายเนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงระยะสั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 25-50 percentage point นะครับหรือว่า 0.25 ถึง 0.50% นะครับซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยการซื้อหรือว่าเพิ่มขนาดสินทรัพย์ของเฟดเนี่ยจะลดอัตราผลตอบแทนระยะยาวของพันธบัตรหรือที่เรียกว่า term premium นะครับจากที่นักลงทุนเนี่ยต้องการความชดเชยความเสี่ยงในการถือสินทรัพย์ที่มีอายุยาวขึ้นส่วนการลดขนาดของสินทรัพย์ก็จะเป็นการเพิ่มพรีเมียมนะครับจากการเพิ่ม supply ของพันธบัตรในตลาดที่นักลงทุนซื้อเข้ามาทำให้ราคาพันธบัตรลดลงและก็ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งราคาพันธบัตรแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับสำหรับผลกระทบต่อตลาดหุ้นเนี่ยหากเราสำรวจดูจากที่เฟดมีการดำเนินนโยบายการเงินผ่อนคลายซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆนะครับซึ่งก็มักจะตามด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงเนี่ยและช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ชะลอลงตามไปด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเฟดก็จะดำเนินมาตรการการเงินที่ผ่อนคลายนะครับอย่างเช่นการลดอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบทำให้นักลงทุนมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวรวมทั้งแนวโน้มผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่จะกลับมาดีขึ้นนะครับนักลงทุนจึงกลับเข้ามาซื้อหุ้นก็ส่งผลให้ดัชนีตลาดเนี่ยปรับตัวดีขึ้นตามไปด้วยโดยช่วงที่เฟดมีการทำ QE เนี่ยนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2020 ไปจนถึงเดือนเมษายนปีนี้นะครับที่เฟดประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีการทำ QT หรือหมายถึงช่วงที่มีการทำ QE เนี่ย ดัชนี S&P 500 ของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วราว 60% นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับบทวิจัยหลายฉบับว่าปริมาณเงินในระบบหรือว่า Money Supply ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นนะครับ เนื่องจากการปรับเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินในระบบเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการลดลงของอัตราดอกเบี้ยและทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่สูงถูกลงเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมเงินต่ำนะครับรวมทั้งอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการซื้อบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้ารวมทั้งการบริการต่างๆมากขึ้นเป็นต้นนะครับซึ่งก็ส่งผลบวกต่อกำไรบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ราคาหุ้นของบริษัทเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วย ส่วนในช่วงการทำ QT เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าหากปริมาณเงินเนี่ยหายออกไปจากระบบแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ยกลับมาปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ซึ่งหากดูในช่วงการทำ QT ล่าสุดเนี่ยก็คือระหว่างเดือนตุลาคมปี 2017 จนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2019 เนี่ยซึ่งกินเวลาเกือบ 2 ปีนะครับดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นช่วงนั้นนะครับประมาณ 15% นะครับหรือคิดเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับเท่ากับผลตอบแทนปีละประมาณ 7.5% นะครับ แต่ว่าตัวแปรที่การทำ QT รอบนี้เนี่ยแตกต่างกับ QT รอบที่แล้วก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่า QT รอบที่แล้วเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1.15 นะครับซึ่งก็เป็นระดับที่สูงกว่า QT รอบนี้มากนะครับที่เข้าใกล้เกือบที่จะเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวแปรต่อมาเนี่ยก็คืออัตราเงินเฟ้อนะครับ ใน QT รอบที่แล้วเนี่ยอัตราเงินเฟ้อหรือว่า CPI ของสหรัฐเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับช่วงระหว่าง 2-3% นะครับแต่ว่า QT รอบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่ CPI สหรัฐเนี่ยสูงถึง 8% นะครับดังนั้นเนี่ยการทำ QT รอบนี้เนี่ยจะมีแรงกดดันจากภาวะอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นแล้วก็ทำให้การทำ QT รอบนี้เนี่ยจึงเป็นไปในเชิงรุกนะครับทั้งขนาดที่ลดลงในแต่ละเดือนและก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ ทั้งนี้เนี่ยจากการสำรวจของความเห็นของนักลงทุนนะครับในบลูมเบิร์กก็พบว่าครึ่งหนึ่งมองว่าการทำ QT รอบนี้เนี่ยจะกระทบมากที่สุดนะครับในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นสกุลเงินคริปโตนะครับแต่ก็ตามเนี่ยประมาณ 60% นะครับก็มองว่าขนาดของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าขนาดของ QT นะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและก็ปริมาณเงินในระบบที่ลดลงเนี่ยก็ย่อมกระทบกับตลาดหุ้นสหรัฐแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่ามากหรือจะน้อยก็มาจากตัวแปรสำคัญก็คืออัตราเงินเฟ้อนะครับว่าเฟดเนี่ยจะสามารถคุมได้อยู่หรือไม่นะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX นะครับผ่าน KTX Intertrade แล้วก็พบกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีครับ